ขายโจ๊กไม่หมด ลองทำวิธีนี้ครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าปัญหา ส่วนใหญ่ ที่ขายโจ๊กไม่หมดเป็นเพราะอะไร ปัญหาหลักเลยที่ขายโจ๊กไม่หมดก็คือ ร้านโจ๊กส่วนใหญ่ หรือว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ อาจจะไม่ใช่ร้านโจ๊กอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเป็นร้านอาหาร ต่างๆนะครับหรือร้านอาหารส่วนใหญ่ที่ ขายไม่หมดเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุนี้สาเหตุเดียวครับ ก็คือว่าเราไม่ได้ประเมินลูกค้าวันต่อวัน ครับ ผมจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังนะครับ เพื่อนผมเนี่ยที่เปิดร้านโจ๊กเหมือนกัน อยู่ในทำเลที่ดีด้วยนะครับ อยู่ในใจกลางเมืองด้วยนะครับ เพื่อนผมคนนี้เขาก็คิดว่าทำเลเขาดีแล้ว ยังไงเขาก็ขายหมดทุกวัน แต่จริงๆแล้วครับ เขาก็ไม่ได้ขายหมดทุกวัน นะครับคือคนที่ขายของหรือคนที่เปิดร้านอาหารหรือคนที่ขายโจ๊กเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วครับว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยวันไหนขายดี วันไหนขายไม่ดี วันไหนขายได้มาก วันไหนขายได้น้อย คือเขาจะรู้อยู่แล้วครับว่า วันที่เขาขายได้จริงๆอ่ะพีคจริงๆอ่ะ วันไหนนะครับ แล้วก็วันไหนที่เขาขายหมดเกลี้ยงนะครับ วันไหนที่เขาขายไม่หมด เพื่อนผมคนนี้เขาก็ ทักมาสอบถามผมครับว่า จะมีวิธี แก้ ในส่วนของวันไหนที่เราขายโจ๊กไม่หมดไหม ผมก็เลยให้ทางออก ให้กับเพื่อนผมครับ ผมก็แนะนำเพื่อนผมไปนะว่า ถ้าเราอยากขายของหมด อยากขายอาหารหมด หรืออยากขายโจ๊กหมดเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนเนี่ย คือ เน้น ทำวันต่อวัน ก็คือประเมินลูกค้าวันต่อวัน ยกตัวอย่างถ้าลูกค้าวันนี้เราสังเกตเลยครับ เรานับเลยครับว่าลูกค้าเข้ามาเท่าไหร่ ลูกค้าเข้ามาน้อยหรือเข้ามามากนะครับ เป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ ผมแนะนำให้เพื่อนทำอย่างนี้เลยครับ ทำอย่างเงี้ยไปตลอด แล้วก็ทำอาหารเนี่ย ให้มันน้อยลง ทำโจ๊กเนี่ยให้มันน้อยลง ให้มันตรงกับลูกค้า สมมุติว่าวันนี้ร้านโจ๊ก ต้มวันละ3กิโล ถ้า3กิโลไม่หมด ให้ลดลงเหลือ2กิโล ลดลงตามกำลังลูกค้าที่เข้ามาร้าน ถ้าวันนี้หมด2กิโล พรุ่งนี้ก็หมด2กิโล แล้ววันต่อๆไปก็หมด2กิโล แสดงว่าเราก็ต้องทำ ในปริมาณที่2กิโลเทียบเท่ากับลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเรา ผมก็แนะนำวิธีนี้ ให้กับเพื่อนไป แล้วเพื่อนก็เอาไปลองแล้วก็ เริ่มได้ผลครับ เริ่มปรับลง ข้าวเริ่มเหลือน้อยลง นะครับ เริ่ม จะเป็นไปตามที่ ผมแนะนำเพื่อนไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เปิดร้านอยู่ หรือว่าโจ๊กเหลือ หรือว่าอาหารที่เหลือขายไม่หมดนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูก็ได้นะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อร้านท่านไม่มากก็น้อยครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ